สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการจำแนกสิ่งปกคลุมพื้นดินนะคะ โดยข้อมูลที่ใช้จะเป็นของ Sentinel ทู นะคะ ซึ่งจะใช้การจำแนกแบบ Random Forest ขั้นตอนแรกเราไป Open Product ขึ้นมาเลยค่ะ ไปที่ไฟล์ที่เราเก็บข้อมูลไว้นะคะ โดยข้อมูลที่เราเลือกนะคะจะเป็น สอง เอ นะคะ เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Open เข้ามาเลยค่ะ เมื่อ Open เข้ามาแล้วนะคะ ข้อมูลที่ได้ค่ะ ก็คือข้อมูลอันนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำการเปิดภาพขึ้นมานะคะ โดยคลิกไปที่ไฟล์ข้อมูลนะคะ คลิกขวาไปที่ Open อาร์ จี บี Image Window นี่นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ โดยจะแสดงหน้าต่างขึ้นมา เราจะเลือกเป็น National Color นะคะ ส่วน Red เราจะเลือกเป็นแบนด์สี่ Green เราจะเลือกเป็นแบนด์สาม Blue เราจะเลือกเป็นแบนด์สอง แล้วเราก็โอเคเลยค่ะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมของ Sentinel ทู นะคะ โดยพื้นที่ตรงนี้เป็นของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ โดยอันนี้นะ โดยอันนี้จะเป็นในเขตเมือง เขตเทศบาล เราก็จะมาดูพื้นที่ศึกษาของเรากันนะคะ โดยพื้นที่ศึกษาของเรานะคะ จะเป็นมนนะคะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ resampling เดี๋ยวมาดูตรงนี้ค่ะ เราคลิกเข้ามาที่แบนด์นะคะ เราจะ มันจะมีแบนด์หนึ่งถึงแบนด์สิบสอง ซึ่งเราสามารถดูว่ามีขนาดเท่าไหร่ ก็อย่างแบนด์สอง ก็ให้ไปที่ไปก็คือให้เลือกที่แบนด์นะคะ แล้วก็คลิกขวาไป property จะขึ้นเป็นข้อมูลขึ้นมาให้ค่ะ อย่างแบนด์สองนี่ไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้า หนึ่งหมื่นเก้า เก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วมาดูแบนด์หกค่ะ ซึ่งแต่ละแบนด์นะคะ มันมีขนาดไม่เท่ากัน มันเลยต้องทำการ resampling เพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้ขนาดของแต่ละ band นะคะ มันมีขนาดเท่ากัน อย่างในคลิปนี้ก็จะอ้างอิงจาก band สองนะคะ โดยวิธี resampling นะคะ ก็คือคลิกไปที่ Product ที่เราต้องการที่จะทำการ resampling นะคะ เราไปที่ raster เลือกคำว่า geometric ไปที่ resampling นะคะ โดยจะแสดงหน้านี้ขึ้นมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของชื่อ ในส่วนถัดมานี้จะเป็นเกี่ยวกับการเซฟค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเซฟข้อมูลเราก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการก็ให้ติ๊กออกนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ resampling parameter นะคะ เรามาดูที่ by reference band from นี่นะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็น band สอง ในส่วนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการเลือกว่าจะให้แต่ละ band นะเท่ากับ band ไหน อย่างในนี้ก็จะเลือกเป็น band สองนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ สำหรับที่เหลือก็ให้เป็นตามนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็มาที่ run แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ ให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ ซึ่งพอรันเสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลที่ได้ก็จะมาอยู่ที่ช่องนี้ค่ะ ก็คือ resampling ส่วนหน้านี้แล้วก็โค้ดไปเลยนะคะ ต่อมาถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูข้อมูลของ resampling นะคะ ให้คลิกขวาไปที่ Open อาร์ จี บี แล้วก็อันนี้ก็ให้เป็น Regional Color ค่ะ ก็คือสีจริงนะคะ ส่วน band Blue Green Red นี่ก็จะเป็น band สอง band สาม band สี่นะคะ แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าขนาดของแต่ละ band นะคะ มันมีค่าเท่ากันหรือยังนะคะ โดยไปที่ไฟล์ ไปที่ band นะคะ แล้วเราก็ทำการ property ดูข้อมูล ว่าแต่ละ band มีค่าเท่ากันหรือยังนะคะ อย่างอันนี้ band สี่นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ band สองนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ แล้วเราก็โค้ดไปนะคะ ต่อไปเราจะทำการ subset พื้นที่ศึกษากันนะคะ โดยเราจะใช้หน้าจออันนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยในการ subset นะคะ โดยเราไปหาพื้นที่ที่เราต้องการจะ subset เลยค่ะ อย่างอันนี้เราก็จะได้เป็นพื้นที่ที่เราต้องการจะ subset ออกมาแล้วนะคะ วิธีการ subset ก็คือให้เราไปเลือกที่ Product ที่เราต้องการที่จะ subset นะคะ ก็คืออันนี้ แล้วก็ไปที่ raster ไปที่ subset ซึ่งจะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะคะ โดยกรอบสีฟ้านี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เราเลือกที่ต้องการ subset นะคะ ซึ่งเราสามารถขยับกรอบตรงนี้ได้นะคะ ต่อมามาดูที่ band subset นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเลือก band นะคะ ว่าเราต้องการใช้ band ไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเคลียร์ band นะคะ ให้เลือกว่า select none นะคะ ตรงนี้เครื่องหมายติ๊กถูกข้างหน้าแบบแต่ละ band นี้จะหายหมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเลือก band ที่เราใช้นะคะ อย่างอันนี้ก็จะเลือกเป็น band หนึ่งถึง band สิบสองนะคะ ก็จะติ๊กเลย พอเราเลือก band หมดแล้ว เราก็มาโอเคค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอันที่สาม สำหรับพวกนี้นะคะ ก็คือเรายังไม่ได้เซฟนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเซฟ ก็คือให้คลิกไปที่ Product นะคะ คลิกขวาไปที่ Save Product As ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เซฟไว้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราลองมาดูภาพที่เรา subset ไว้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็คือให้คลิกไปที่ Product ที่เราทำการ subset มานะคะ คลิกขวาไปที่ Open อาร์ จี บี อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็จะได้หน้านี้ออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะสร้างเป็นพื้นที่ตัวอย่างเพื่อใช้ในการจำแนกแบบ Random Forest นะคะ ซึ่งสามารถติดตามได้ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ